สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้พอดีโพด
เลี้ยวแมวลาเลี้ยวฮอกกะ
จุงปลา
นี่
ก็เอาไหม
แม่หนุ่ย
ข้าวต้มข้าวต้มครับพี่น้อง
ได้
สอง น้ำมันเอา
เบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งกับเขาว มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้องนะครับทางนี้เป็นอาจารย์มุกกูกนะครับ แล้วก็ น้องปุลุดนะครับ ทางนั้นเป็นสายซูม พ่อจืนแม่จืนป้าจืนลุงจืนผู้เดียวกันเบิดครับนะครับเออนะครับ อันทางนี้สร้าง ซอโซลามทีสร้างน้อยสร้างน้อยก็สร้างใหญ่ติ อ่าคือตากหลายแต่เนี่ยได้สิกินเหลือเนี่ย
แล้ว
ก็เลยถวยนึงเราจะก้อนไม่ละ ได้นี่ก็เราบ่ได้มีเครื่องเครื่องนี่
ไม่เปลี่ยน
เพื่อนแซ่บพี่น้อง
วันนี้เรามาปิกนิกที่บ้านบอสครับ
ไหวตรงไหน นี่ตู้
เอามาแม่
นี่ไง
อย่ามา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 
น่ะ
ว่าครับใช่ป่ะ
โอ้ยไป ไม่กัด โอ้ยเจ้าของก็จะไม่ไปฉี่อยู่แม่ มาถอดมา โอ้ย
แกะได้เลยใช่ไหม
อ่ะถอดถอดมา
จ้าพี่น้อง กินแต่ข้าวต้มก็แซ่บแล้ว เอาอีหลี
แม่ขอตัวเป็นมัน
หมูอร่อยดิ
ฮะ
หมูอะไร
เออ
หมูฝอย
แมนพอดีเลย
อาจารย์ไม่เกี่ยววะ หมูฝอย
กระป๋องพี่น้อง
หันหลัง
ข้าวต้มและปลากระป๋อง
หันหลังมา หันหลัง
อันนั้นหมูฝอยลองแปลกลับนะเมื่อกี้
หมูฝอยก็ฝู
เอาป้อนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาโตแล้วเขากินเองได้
อืม เขาบอกได้ว่าให้ยัดใส่ปากเลยเขาป้อนให้ยัดใส่ตา
นี่ทำไมแม่ป่านพูดจาอย่างนี้
<laughs> มาศูนย์แถวบ้าน <laughs> อันผู้ทรง จี พี เอส ให้กระแลนเขาในป่าพุ่น ลงทางวัดสัน
บอกว่าทางคิดพอไป พอพ่อ มันเป็นส่วน มันก็เป็นทางไปคือกัน แต่มันบุรทาง
มันยังเต็มที่เลย เห็นลงปลา
แล้วแม่ลากินข้าวครับพี่น้อง เสียงผู้ใดเนาะไวๆอยู่ทางหลังนี่เนาะ
ฉีดวัคซีนมาเข็มหนึ่งเปลี่ยนไหมครับ
เอาเอานี้มา
นอนไว้ตื่นสาย
นมมันอันนี้อยู่
อ๋อเงินวนเนาะ บ้านมันปล่อยเนาะ
เอาพ่อแหลมเรากินแล้วติ
แล้วมากินแล้วครับ
กินมานอนแล้วติ
เออไม่เย็น ร้อนร้อน
ร้านมาแซ่บแต่ว่าจะกินหน่อยเดียวมันสิเบิดสองถ้วยหั่นมัน
ไม่จืดแล้วปะเนี่ย หมูปลาต่อย
โอ้ยแต่นี่โตเนี่ย ไปกินนม
เอาบ่ให้แต่หา
เป็นหยัง เป็นหยังบัด
จะบ้าเอาตะปูน
วันนี้
ปุ๊กลูกกับนางญี่ปุ่น ไม่ปุ๊กลูกมองนางเลย
เออผู้ลูกอย่ากวน
หมูฝอย
อืมปุ๊กลูกอย่ากวนน้อง
เออ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพุ่นนะ ผู้ลูกอย่ากวนพะนะ อ้าสั่ง อิ่มแล้วติ
ตักขึ้นไปขึ้นไปเลย
ยัง
เอาบ่
ขออิ่มเนี่ย
ขึ้นไปเลยค่ะ ไปค่ะขึ้นไปค่ะ นางแกล้งเลย
ยังแซ่บพี่น้อง
หิวนมอ่ะ
ชนะ
เอียงก็เอียงก็ไปอิ่มก่อนผู้นั้นชนะเด้อ ว่าไปอีกละ
อาหารได้อยู่นะ
ซุ่ม ซุ่ม
ส่งถ้วยมาเลยนะครับ
น้องก๊อฟติเฮ็ดนี่
ขึ้นไปเดี๋ยวแม่มากิน
บ่ก๊อฟ
จ้า
ฝีมือน้องก๊อฟบ่
เห็นนั่นกันก็เยอะหน่อยค่ะ
อืมแซ่บเด้พี่น้อง
จกตากันอยู่ค่ะ
จกตากันค่ะ
แซ่บแซ่บ
ไปไปก่อนไปก่อนขออนุญาตนิดนึง เอาไม่หนุ่ยว่ามากินบอก กินจนอิ่มเราบอกมือหนิงไปว่า
เฮ็ดแล้วกิน
เบิ่งกับเขาวพี่น้องพุ่นนะ
กินแต่ซิม
นี่ยำปลาสลิด
สปาขาดปลากาดผักกาดดองเต็มถ้วย
แม่นอยู่บ่ ยำปลาสลิดบ่นี่
แม่น
แม่นจ้า
อันนี้คะน้าหมูกรอบ
ร้านย่ำมัตตะคุณนะครับร้อยเอ็ดคุณครับ
ฮะคือมาไก่แท้
อำเภอเดียวสีดมเล็ดจากหลังค่ายครับ
ฮะ
ตกเสือบ่ค่ะ
ทหารเก่าบ่ครับ
อ๋อเป็นทหารก็บ่
ตกเสือบ่ค่ะ
ทหาร
อื ม
ตกเสือบ่ค่ะ
แม่นค่ะ นั่นปากกันนี้ครับ
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
ยำปลาป๋อง ปลากระป๋อง
ผักกะเพรา
ไปกับข้าวจ้ะ
เอาปันถอยเอ็นย
อันนี้บอกเป็นว่าเป็น
ยังก็
ต้มกุยเขาว่าเขาต้มมกกุยหรอก
โอ้กุยบ่แม่นติ
คนตักเนี่ยกุยเออไม่
โอ้คนตากุย ปาดพี่น้อง ถ้วยสองจักแซ่บบ่แซ่บ
ยังกินเจ้ากินยาเบาหวานมาเลย เรียวเลยปะ
แล้วเลยจะหุ่นล่ะสี่ปีแล้ว ผมว่ามันไปตรวจอะไรมันกับบ่เศร้า กินไปเท่าไรให้เป็นไต ผมเห็น
เอ็ดมะเร็งบ่เอ็ดมะเร็งเบาหวานรักษาไม่มีปัญหา
ครับผมไม่หายหรอกแต่ว่าเขาอยู่คนเจ้าของเรา ผมไปตรวจไปพ่อ ไปพ่อน้ำกัน
ยังไง
ปีที่สามไปแกนั่งรถเข็นหน้ากระบวมตีนกระบวมเป็นไตพะนะ ผมเศร้าเลย จากเมื่อนั้นผมเศร้าเลย
เออ
ผมไปหาหอดหมอบ่เอาหอดยา
โอ้มันมีที่มาอยู่สั่น
ครับยา
กิ
กินยาเบาหวานเศร้าแรงเศร้าแรงเศร้าแรง
เออไตทำงานหนัก
ครับ
ยา
บัดที่นี่ยายจืนก็เลยเซากินดูแลเจ้าของเอง
แมน
อืมพี่น้อง
คือ
กินกับหยัง
คือลักษณะว่า เฮาย่าน แห่งเกิด
ครับ
เฮาสิไปใช้สิเฮ็ดหยังก็คิดว่าเจ้าของเป็นน่ะนะ
อืม
โอ้ยข่อยเป็นเบาหวานข่อยเฮ็ดบ่ได้จังซี่แหละ
พมุ่งตลอด
อืม
มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่า โรคพยาธิน่ะมันได้ใจ
เออ
โอ้โห
นี่คือรับ
แม่นอยู่หรอก
ข่อยบ่ไปหรอกข่อยเป็นเบาหวานข่อย บ่อยากเฮ็ดงานหนักนี่นะ
น้ำอันเอานี่
โอ้ข่อยบ่อันนั้นประมาณนี้เขาบ่กินหรอก
เอาไปเตี้ย
ของหวานน่ะ
คือกันกับเจ้าเล่นตลกเนาะ
แม่น
อันที่จะว่าอันกูว่าแล้วกูอยู่บ้านบ่เป็นหยังกูมาหาหมอตรวจเป็นเลยนะ
เป็นโรดไปหาหยังได้อย่างเห็นนั่นล่ะ ก็เลยมาซ่อมเบิ่งเอา
หาแนวใดใดแนว
มันเป็นหยังมันเป็นดู คนเฮามันก็มีจุดสุดท้ายของมันก็คือให้ได้หยังก็เฮินเจ็บหยังก็เกิดแก่เจ็บตาย้
โอ
เท่านั้นน่ะ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาหุ่นตู่ จงเป็นสุข
อันไหนสิมาตับก่อน เกิดมาแล้วบ่ล่ะ แก่เจ็บตายมีอยู่สามอย่างอันไหนมันสิมาก่อนเท่านั้น
อืม แต่ก่อนแก่ก็มีเนาะ
นั่น หิวอย่าไปอด
อย่าว่าเด้ออดบ่ได้บ่อดบ่ได้เด้ ใส่สูทบ่ได้เด้คันบ่อด <laughs> ก็ต้องอดเด้อก็ใส่สูทเพชร
มันเฮาบ่กินข้าวเฮาก็หาแนวลงท้อง
อื
ให้กระเพาะเฮามีแนวย่อยมันยังบ่เป็นโรคกระเพาะ
ม ครับ
กระเพาะเฮายังบ่ตีบ
แม่นแม่น
เจ้าเป็นตลกโลดเป็นตลอดชีวิต
ท่านท่านกระเพาะเฮาตีบแล้วเฮากินหยังก็บ่ได้หลายบัดนี้น้ำ หิวแห้งไปได้ก็บ่ได้กินได้หน่อยก็อิ่ม
อืม
กระเพาะตีบ
ยังตอง เอายังตู้เย็น
อาจารย์เมื่อกี้เบิ่นบ่
นั่งมาเบิ้ล
ก็เบิ่นอ่ะเด้อ
เบิ่นถั่วสองเอาถั่วสามอีกหรือเปล่าอีกบ่
อันนี้มันตองก็
สองบ่
ครับเบิ้ลเบิ้ลคือสอง
โอ้
ทางสามคือตอง
โอ้ย
เอาข้าสวาบ้านเลขที่ตองห้าเลยห้า
มีเขาเด้อคืออยู่บ้านเด้อยายเจือนเจ้ากินตุนไว้เด้อ
อืม
มันจะพ่อสามเลขที่วะนี่
หาสอบกินหล่นอยู่บ่
เอาข้าวต้มหิวไว้เถอะดิ
รู้กันเนี่ย
เว้ย
หิวเขาดู
เนี่ยมาขึ้นลุกกินหมดเอา
เป็นยังไม่ออกอ่ะพอโจก็มามานะว่า
เอออยู่หันเห็นแล้วมามาเห็นแล้ว
กินได้เลยน้ำหวานกับมีในครัว
ผมน้ำเศร้าครับจะไม่แต่กาแฟน้อยใหญ่เนาะ
อีหยังบ่ทันกินข้าวบ่นะ
อันนี้คือคนชนะครับพี่น้อง
นั่งอยู่หันล่ะ
บุคคลที่ชนะนะครับ ที่หลังหมูได้นี่
ผมไม่กี่โบกยังมีจะพูด
เบิร์ดเรียบร้อยอาจารย์เมื่อกี้ผู้เดียวเลยอาจารย์เรียบเลยครับเนี่ย
แค่ไหนจะกลัว
บ่ยังดอก
เอาอีกบ่เบิร์ดอีกบ่
ให้แม่เราเอารถแล้วเราบ้องเบิ่งแน่แค่เฮานี่แค่แค่เขามาต้อง
แตงโมกินบ่
เนาะไม่อย่างเนาะทางนั้น
เอาเป๊ปซี่แล้วน้ำเปล่า
แตงโม
เอาซี่น้ำเปล่าหรือเป๊ปซี่
เอาซี่ครับ
ซี่บ่
ผมชอบซี่
ฮะฮะอีหยังก็
ชอบซี่
ชอบอะไรนะ
ชอบซี่
อืม
เออ
เอาเอา
บ้านขาดคู่อยู่นะ
เป็นที่เรียบร้อยกับการกินข้าวกินน้
จังหวัดลอยแล้วมีไปขอพูดกับไม่บ่ไม่กินฮะ
อ่ะก็เห็นอันไอ้เค็มกินกับเขาวแม่หนุ่ย
เนี่ย
นึกว่ามีหมองเลือก
ำฮะโอ้ยอย่าว่าไปพอไปศูนย์แถะ
แซ่บอยู่
ก็กินอยู่อยู่ในครัวก็ไปตากินอยู่ย่ำหลังหันไปตากินย่ำแม่หนุ่ยบ่อยู่ว่าไปเนาะก็กินอยู่
กับเขาซุ่มด้วย
กับเขาซุ่ม
อืม
กับเขาเขาว่ายังก่อนเฮ้อ
ว่าไป
ออกออกคลิปออกคลิปมาเนี่ย
ซุ่มซุ่ม
กับเขาซุ่มบ่
เออ
เดาซุ่มกับเขาซุ่มบ่แม่นกับเขาซุ่มกับเขาซุ่ม
ป้าดคือว่าให้ลูกคักแท้ลูกก็กินอยู่
บ่บ่เห็นเข็มไปกินกระเทียซั่นเนาะ
กินอยู่
มากับไผมาผู้เดียว
มาผู้เดียว
นอนไป
ฮะ
นอนนี่บ่
ก็กินโอ้นั่นแต่ก็
ฮะ
นั่นก็แม่วัดปานพะนะโอ้ยศูนย์ละ
บ่ว่าจะแม่วัดตาเอ้ยฮักเจ้าอีหลีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวแม่วัดเขามากอะ
ขอบ ขอบคุณแม่นุ้ย กับข้าวแซ่บๆมื้อนี้
จ้า
ขอบคุณหลายๆฮะ
ได้เขา
ไม่มี
เอามีแต่โคกติกินน้ำเปล่าของบ่มีติ
นับนั่นนะขวดน้ำ
โอ้นั่นบ่ กินหลายบ่ดีอ้วน พ่อเราพี่น้องกินข้าวอีหยังนี่
แจ้งหน่อยนะ
อะ
อีหยัง
ขี้โผหลายแท้อ้ายโอ
แกก็เคย้เป็นประเด็น
แกงน้องคักแท้นี่
เอาปลาคอไปด้วย
อุตส่าห์ซื้อเสื้อตัวใหญ่ๆมาให้เลย
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ หลังจบแมวล่ากะ บอดเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างดีนี
จำซอยกันเด้อ
เป่าปลาบ่ได้
่ผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้กินครับ
อุ่นอุ่นพะโล้ให้เขา
นะครับผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้กิน
อืมเสียบเสียบบ่หยองกระหลด
นะครับ เอาแซ่บอีหลี
แล้วก็ทำอะไรอีกอย่างหนึ่งให้ไหม
นะครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณความรักความแพงทุกหม่องทุกบ่อน
เอาคุณเอาคุณจุงกระบายบายขอให้
ตำน้ำพริกไหมล่ะปลาทูเราเหลืออยู่
เจริญเจริญทุกคนนะครับ
ผักก็มี
อย่าลืมอย่าลืมติดตามช่องพ่อเลี้ยงช้างลำเพลิน
ป่นปลาทูไหม
Official ด้วยนะครับ
ครับ
ป่นปลาทู
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนครับสวัสดีครับ
มะเขือก็มีผักกาดก็มี ถั่วก็มีพริกก็มี
วันนี้อิ่มท้องที่บ้านบอสครับ
พริกแดงไหม
คนละห้า